ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันจิตจาที่หนองสังนะคะ ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งเทศบาลตำบลกุดจิกค่ะ ในนามของชาวกุดจิก ใครขอเชิญชวนพี่น้องที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ที่หน่วยเลือกตั้งของท่าน แล้วก็พกบัตรประชาชนไปตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมใจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อให้มีบัตรดีเยอะๆ บัตรเสียให้น้อยที่สุดค่ะ ขอบคุณทุกท่านล่วงหน้าพบกันที่หน่วยเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณนอกนะครับปลัดอำเภอสูงเนิน ท่านผอจิตจาที่หนองสังครับประธานกรรมการเลือกตั้งประจำเทศบาลตำบลกุดจิกนะครับว่าที่ร้อยตรียอดเหลืองศรีจันทร์นางอรวรรณสากระโทกคณะกรรมการเลือกตั้งประจำเทศบาลตำบลกุดจิกและท่าน นางสาวนาริสาจันทร์รองศรีผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลตำบลกุดจิกครับผมนายทศพลมีสูงเนินจ้างเหมาบริการเทศบาลตำบลกุดจิกครับทำหน้าที่พิธีกรในวันนี้ลำดับแรกนะครับขอเรียนเชิญท่านผอจิตจาที่หนองสังครับประธานกรรมการเลือกตั้งประจำเทศบาลตำบลกุดจิกกล่าวรายงานต่อท่านปลัดปัญจมีภูลนอกครับและขอเรียนเชิญท่านปลัดประจำแท่นพิธีครับผม
จะมีภูนอกผู้แทนท่านนายอำเภอสูงเนิน ดิฉันนางจิตจาที่หนองสัง ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำเทศบาลตำบลกุดจิก พร้อมด้วยคณะกรรมการทั้งสองท่าน และท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้ง เทศบาลตำบลกุดจิก ในนามผู้จัดกิจกรรมโค้งสุดท้าย การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล บิ๊กเดย์ในวันนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาล ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้มีจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากกว่าครั้งก่อน และจำนวนบัตรเสียลดลง รวมถึงให้ผู้มีสิทธิ์ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยอิสระ ปราศจากการครอบงำ กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลกุดจิก โดยกำหนดจัดกิจกรรมในวันศุกร์ที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ณ บริเวณตลาดสดเทศบาลตำบลกุดจิก อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา โดยจัดกิจกรรมการเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ให้ราษฎรมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลตำบลกุดจิก ในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลกุดจิก ตามเส้นทางที่ได้กำหนดไว้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวเปิดกิจกรรมโค้งสุดท้าย การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล บิ๊กเดย์ต่อไป ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในเขตเทศบาลตำบลกุดจิก ดิฉันนางสาวปัจจมี พูนนอก ปลัดอำเภอสูงเนิน ได้รับมอบหมายจากท่านนายอำเภอสูงเนิน ร้อยโทอนุชาตั้งพาณิชย์ ให้ร่วมกิจกรรมโค้งสุดท้ายการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล Big Day โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้กำหนดจัดกิจกรรมโค้งสุดท้ายการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้มีจำนวนผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งมากกว่าครั้งก่อน และจำนวนบัตรเสียน้อยลง รวมถึงให้ผู้มีสิทธิ์ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งโดยอิสระแล้วก็ปราศจากการครอบงำ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ดิฉันขอร่วมกับทุกท่านร่วมกิจกรรมโค้งสุดท้ายการเลือกตั้งสมาชิกเทศบาลณ บัดนี้